อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงนะครับ ชนิดของคำไทยนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับเรื่องนะครับอักษรนำนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพาไปเรียนรู้นะครับว่าอักษรนำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อักษรนำก็อย่างเช่น หอนำกับอยครับอนำยอนะครับ วันนี้คุณครูจะขออนุญาตนะครับใช้สื่อของคุณครูแจ็คฟุตนะครับมาช่วยในการสอนวันนี้นะครับ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเสร็จแล้วคุณครูก็จะพาไปนะครับทำแบบฝึกหัดกันนะครับอ่าถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของอักษรนำค่ะ อักษรนำ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยใช้สระเดียวกัน สามารถออกเสียงได้สองแบบ คือ ออกเสียงพยางค์เดียว และออกเสียงสองพยางค์นั่นเองค่ะ อักษรนำพยางค์เดียว คือคำที่มีหอนำและคำที่มีอนำยอนั่นเองค่ะ เรามารู้จักอันแรกกันก่อนดีกว่า คำที่มีหอนำ เออ คำที่มีอักษรหอนำเนี่ย หอจะนำอักษรต่ำเดี่ยว ยังจำได้ไหมที่คุณครูให้ท่อง อักษรต่ำเดี่ยวท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมรีโลก อ่า ท่องพร้อมคุณครูสิคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลก งูก็คือตัว งองู ใหญ่ก็คือ ยอหญิง นอนก็คือ นอหนู อยู่ก็คือ ยอยักษ์ ณก็คือ นอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอหมา ดีก็คือรอจุฬา และโลกก็คือรอลิง อ่า คำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยว ตัวอย่างเช่น คำว่า อะไรคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย เหงา หงาย หญ้า หญิง หนวด หนาว หมวก หมอ อยากใย หยวก เหรียญ หรูหรา หลับ เกาหลี หวั่นไหว จังหวะ เห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราเนี่ยจะออกเสียงหอนำอักษรตำเดี่ยวนะคะ ตอนออกเสียง อ่า ต่อไป คำที่มีอนำยอ คำที่มีอนำยอเนี่ย มีอยู่ง่ายๆสี่คำจำไว้เลย มีแค่สี่คำเท่านั้น ถ้าเราจะเขียน อนำยอ จำไว้นะคะ คำแรกคือคำว่า ยา คำที่สองคือคำว่า อยู่ คำที่สามคือคำว่า อย่าง และคำที่สี่คือคำว่า อยาก อ่า อ่านพร้อมคุณครูสิคะ คำที่มีอนำยอมีสี่คำคือคำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก สี่คำ อ่า พูดพร้อมกันอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม ยา อยู่ อย่าง อยาก อ่า เป็นสี่คำที่มีตัวอนำยอ ที่เป็นอักษรนำนะคะ ต่อไปเมื่อรู้จักอักษรนำหนึ่งพยางค์แล้ว คราวนี้เรามารู้จักอักษรนำสองพยางค์กันดีกว่า อักษรนำสองพยางค์เนี่ยจะมีสองอันก็คือ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว ยังจำได้ไหมอักษรกลางท่องว่าอะไรนะคะ ไก่จิก เด็กตาย เด็กตาย บนปาก โอ่งอ่าถูกต้องนำด้วยอักษรต่ำเดี่ยวเมื่อกี้ที่เราท่องกัน งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอ่าและอันที่สองคืออักษรสูงจะนำอักษรต่ำเดี่ยวอ่าอันนี้จะเป็นอักษรนำที่มีสองพยางค์นะคะ เช่นอักษรสูงคุณครูให้ท่องว่ายังไงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเรามาดูหลักการจำพยางค์หน้า พยางค์หน้าเนี่ยเราจะใส่เสียงสระอะลงไป แล้วพยางค์หลังเนี่ยเราจะใส่หอนำจำไว้นะคะ ถ้าเจออักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว หรืออักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ให้ นักเรียนทำยังไงนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนพยางค์หน้าเนี่ยใส่สระอะไป และพยางค์หลังให้ใส่ หอนำ อ่าตัวอย่างเช่น อักษรนำ อักษรกลางนำอักษรตามเดี่ยวคำแรกคำว่า ตลาดเห็นไหมคะเจอตอนำรอ อักษรกลางนำอักษรตามเดี่ยว พยางค์แรกใส่สระอะไปต่อเต่ากลายเป็นตะ จากลาด เติมหอไปกลายเป็นตะ ลาด ตะลาด ก็จะอ่านว่าตะลาดนั่นเองเห็นไหมคะตออาตะหอรออาดอลาด อ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรคะทำยังไงเจออักษรกลางจอจานนำอักษรตามเดี่ยวมอม้า คำอ่าน จอจานใส่ สระอะไปมอม้าคำข้างหลังเติมอะไรนะคะ หอนำอ่านว่า จะ หมู่ คำที่สาม ปอปาอักษรกลางนำอักษรตามเดี่ยวรอเรือ อ่า ปอปาใส่สระอะไป คำที่สองใส่ หอนำอ่านว่าปะอะไรคะ ปะรอด อ่าต่อไป อักษรสูงนำอักษรตามเดี่ยวบ้างดีกว่า คำแรก ทอถุงนำนอหนู ทอถุงคำแรกใส่อะไรไปนะคะ สระอะไปนอหนู จากนนเติมหอนำไปจึงอ่านว่าทะหนน อ่าอันต่อไป คะ อ่านว่าอะไรคะคะ ยะ อ่าต่อไปชอชิงอักษรสูงลอลิงอักษรตามเดียว คำแรกเติมสระอะไปอ่านว่าฉะอะไรฉะคำที่สองเติมหอนำไปอ่านว่า จากลามกลายเป็นหลามอ่านว่า ฉะหลาม
อ่านะครับ หลังจากที่เราได้ชมคลิปจากคุณครูแจ็คฟุตไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆนะครับคุณครูก็จะเด็กๆนะครับทำแบบฝึกหัดลงใส่สมุดนะครับ โดยคุณนี้เป็นใบงานที่ สามสิบ นะครับ เป็นอักษรนำนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำที่เป็นคำอักษรนำนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงไหนบ้างเอ่ยนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ มีคำอยู่ทั้งหมดหลายคำเลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนนะครับ ลงใส่ในสมุดนะครับ เขียนว่าใบงาน นะครับ สามสิบ อักษรนำแล้วก็เขียนคำสั่งนะครับ แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่าอักษรนำนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกคำที่อยู่ด้านซ้ายมือนี้นะลูกนะครับ มาเติมลงมานะครับ ว่ามีคำไหนบ้างนะครับ ที่เป็นคำอักษรนำนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วให้เด็กๆไปเลือกเองนะครับ นะครับอ่ะมาพร้อมอ่านพร้อมกันเลยนะครับ หนาว ตราด ชะเลย ครอบครัว ฉลาม เพลง บริโภค ละคร หนู ความรู้ แหวน พยายาอ่ะพระพยาน ฝรั่ง ดิเลก หลอด โทรศัพท์ สนุก สบาย ถนอม สนามอ่านะครับคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะครับนะครับ มีทั้งคำอักษรนำใช่ไหมลูกคำควบกล้ำนะครับอ่าแล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมลูกอ่ามันจะมีผสมกันอยู่ในนี้นะครับ ให้เด็กๆคัดเลือกมันออกมาให้ได้นะครับ เลือกออกมาคำที่เป็นอักษรนำนะครับ มาให้ได้มากที่สุดนะครับอ่าสาธาคนไหนนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับ คุณครูก็จะเก็บเป็นผลงานนะครับ ส่วนรูปเล่มที่นักเรียนเขียนใส่สมุดอย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะครับ คุณครูก็จะเรียกตรวจเช่นกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้หวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอักษรนำมากยิ่งขึ้นนะครับ และรู้จักอักษรนำมากขึ้นนะครับ หากเด็กคนไหนยังไม่เข้าใจสามารถมารับชมชมดูอีกนะครับ หลายๆรอบเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะมาโทรมาถามคุณครูนะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย